เรื่อง รูปสมบัติ และคุณสมบัติ รูปสมบัติแพง แต่คุณสมบัติถูกก็มี รูปสมบัติเก่า แต่คุณสมบัติใหม่ ก็มี รูปสมบัติอ่อนแอ แต่คุณสมบัติแข็งแกร่งก็มี รูปสมบัติใหญ่ แต่คุณสมบัติเล็กก็มี รูปสมบัติแบรนด์เนม แต่คุณสมบัติแบกระดินก็มี รูปสมบัติหยาบกระด้าง แต่คุณสมบัติละเมียดละไมก็มี รูปสมบัติเล็ก แต่คุณสมบัติร้ายแรงก็มี รูปสมบัติ